รักดังดวงใจเลยลูก ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ จะกัดอย่างเดียว หืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนที่นับทีแรกมันแปด แล้วมานับใหม่มันเจ็ด แล้วมานับใหม่มันหก มันยังไงกัน อีกสองตัวนั้นหายไปไหน งงมากเลย หรือว่ากองกันไปกองกันมานับผิด ตอนคลอดใหม่ๆวันแรก แต่ว่าแม่เขาทับไปตัวนึง ก็น่าจะเหลือเจ็ด แต่ทำไมเหลือหก แม่เขา เหมือนว่าออกมาตายหรือไงไม่รู้ มาเจอตอนเช้า ก็ว่าแปดแล้วมันมาเจ็ด แต่แต่ตอนนี้มันหก มันจะงงมากไหม ตอนนี้หกตัวก็เลยจะงง เบียดกันอยู่นั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวขาว ที่ขาแม่เขาตัวหนึ่งน่ะ ตัวขาวหนึ่ง ตัวที่ขาแม่เขาสอง ไอ้น้ำตาลเข้มสาม ไอ้น้ำตาลเข้มสี่ ไอ้น้ำตาลเหลืองห้า ไอ้น้ำตาลเข้มหก อ่ะ หกตัว วันแรกแปดตัวนับยังไงก็แปด พอวันที่สอง เหลือเจ็ด เพราะว่าแม่เขา แม่เขานอนทับไปตัวหนึ่ง เขาจะเสียก่อนหรือไงไม่รู้ เพราะกลางทอคลอดกลางคืนก็เลยไม่ดูดูไม่ออก ว่าตัวไหนเป็นไม่เป็น พอตอนเช้าเหลือโดน แม่เขานอนเบียดอยู่ตัวหนึ่งตาย ก็ต้องเหลือเจ็ดสิ แต่ทำไมมันเหลือหกงงมากๆ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว คลอดมาวันที่ยี่สิบเก้ามกรา วันนี้วันอาทิตย์ น่าจะเป็นวันที่ห้ามั้ง อีกหน่อยก็จะโตกันยุ่มย่ามยิ่งกว่านี้จ้า ตอนนี้ยังเล็กอยู่ก็ดูไม่ยุ่ง สิบเก้าตัวแล้วตอนนี้ทั้งหมด จ้า เลี้ยงกันไป เลี้ยงกันไป ไอแฮนซิ่ง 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 ไอแฮนซิ่งพ่อหมา <laughs> แต่ว่าเข้าใกล้ลูกไม่ได้ ไอตัวนี้ไม่ให้เข้า <laughs> แค่นี้นะจ๊ะ